คือจำหน่ายสุรา แล้วก็นั่งทานนั่งดื่ม กันอย่าง
ห่างเหินกันมา2 ปีกว่า สถานประกอบการร้านค้าแต่มันก็ยังไม่หาย ไปจากประเทศไทย นะครับท่านนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำมาเมื่อเช้าเนี่ยนะครับเมื่อกี้นี้ผมก็รับเรื่อง เกี่ยวกับสถานบริการ ซึ่งเป็นแนวเดิม
ใช้ความเขาเรียกว่าอดทนนิดนึง นะครับอดทนนิดนึงนะครับจริงๆแล้วโรงพักเองก็หย่อน ผ่อนระดับของความเคร่งครัดทุกอย่างนะครับเพื่อลองดูตัวเลขที่จะเกิดขึ้นในส่วนนี้เพราะนั้นก็ขอให้พวกเราพูดตรงก็คือว่าเนี่ยวันนี้ว่า
การ เล่นการพนันในสถานประกอบการ
ครับช่วงนี้ระหว่างนี้นะครับ ก็อาจจะขอความร่วมมือบางร้านนะครับจ่ายค่าเช่า มา2 ปีตัวที่เปิดเนี้ยนะครับก็ อยากให้พวกเราคิดถึงลูกค้านิดนึง มาใช้บริการเสร็จ ที่ทำมาก็หมดไปอะไรหมดไป นะครับ ก็ขอทุกคนเพราะเนื่องจากว่าพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับปิดร้านมา2 ปีแล้วไป นะครับ เวลาก็เปลี่ยนไปในส่วนนั้นนะครับก็ขอให้พวกเรา
ลูกค้า ในการป้องกันการแพร่เชื้อโรคนะครับ
ผมตัวผมเองเนี่ยนะครับ ใช้คำว่าก็คือเหมือนกับ ใช่ไหมร้านเราเปล่าวะ อ๋อใช่เหรอ อ๋อที่พูดผิด เรียนเชิญท่านรองเทพพิทักษ์ครับผมครับ
ก็ตายอยู่ นะครับแต่สถิติน้อยลง นะครับ จังหวัดศรีสะเกษ นะครับภายใต้การนำ
มันก็เกิดจากข้อมูลที่เกิดจากการที่เรียกว่าจากตัวเลขของการแพร่ระบาดที่เพิ่มไหมควบคุมได้ไหมอะไรยังไงไหม ครับถ้าสถานการณ์การใหม่ จังหวัดที่มีการแพร่ระบาดต่ำ ส่วนหนึ่งที่ผมพยายามจะบอกก็คือตอนนี้ เรียนตรงๆเลยก็ได้นะครับทางผู้บัญชามันก็เกิดจากข้อมูลที่เกิดจากการที่เรียกว่าจากตัวเลขของการแพร่ระบาดที่
หลังจากสบคนะครับได้ มีคำสั่งนะครับให้สถานประกอบการต่างๆนะครับได้ ขายสุราดื่มสุราเปิดได้นะครับไม่เกินเที่ยงคืนนะครับเพื่อให้สถานประกอบการร้านค้าต่างๆของจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยได้ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายตามระเบียบนะครับตามคำสั่งของทางจังหวัดและก็นโยบาย ของทางรัฐบาลนะครับก็ได้เรียกสถานประกอบการนะครับมาชี้แจงแนะนำนะครับให้ข้อมูลถึงการปฏิบัตินะครับโดยเรามุ่งเน้นไปที่การมั่วสุมนะครับห้ามมั่วสุมนะครับไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดก็ดีการพนันก็ดีนะครับแล้วก็ เด็กรวมทั้งเด็กเยาวชนไม่ให้เข้าไปใช้ในสถานบริการนะครับแล้วก็รวมทั้งอบายมุขต่างๆนะครับ เหนือสิ่งอันนี้ก็มาตรการป้องกันการแพร่เชื้อเนี่ยก็ยังคงใช้อยู่นะครับคือเว้นระยะห่างสวมหน้ากากนะครับแล้วก็สถานประกอบการที่เปิดได้ก็ต้อง มาขออนุญาตคณะกรรมการควบคุมโรคของอำเภอของจังหวัดนะครับ ทุกอย่างที่สถานประกอบการเนี่ยนะครับก็คือเรื่องเยาวชนเป็นหลักนะครับเรื่องเป็นหลักการค้ามนุษย์ยาเสพติดนะครับที่เรามุ่งเน้นห้ามนะครับรวมทั้งการกระทำผิดอื่นๆนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือการป้องกันโรคนะครับจะต้องมีมาตรการป้องกันโรคอยู่เช่นเดิมครับ